ครับจากนี้พาขึ้นเหนือครับไปดูเรื่องราวของผ้าลายเนตรฤทัยที่มีเฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่เพียงที่เดียวในประเทศเท่านั้นเพราะว่าผ้าลวดลายนี้ครับเกิดจากการถักทอด้วยความตั้งใจของผู้พิการทางการมองเห็นครับซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงที่ได้รับการส่งเสริมให้มีการประกอบอาชีพโดยพวกเขาก็หวังว่านี่จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนทัศนคติของคนทั่วไปที่มีต่อพวกเขาด้วยครับ
เพราะมีสายตาที่เลือนลางทำให้แกระปูโนะชาวกะเหรี่ยงตำบลบ่อหลวงอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ ต้องใช้ความพยายามอย่างมากกว่าจะทอเส้นด้ายให้เป็นผืนผ้าที่สวยงามไม่แพ้ผ้าทอจากฝีมือคนตาดี แกระเคยมีรายได้หลักจากอาชีพหมอนวดแผนไทยในตัวเมืองเชียงใหม่ ก่อนที่เธอและสตรีผู้มีความบกพร่องทางการมองเห็นอีกหลายคนในอำเภอฮอดจะได้รับการฝึกอาชีพจากสมาคมสหภาพคนตาบอดจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับกศน.อำเภอพร้าว โดยมีช่างทอผ้าชาวกะเหรี่ยงสอนตั้งแต่การเตรียมเส้นด้าย การนำด้ายขึ้นเครื่องทอ และเริ่มต้นทอด้วยกี่เอว
ทำทำยากมากเลยค่ะ เพราะว่าเราต้องพยายามทำให้ได้ เพราะว่าเราทำอะไรไม่เป็นเนาะ มีทำได้นวดกับทอผ้า
พอมันเสร็จเป็นผืนผ้าเรารู้สึกยังไงครับเราภูมิใจยังไงบ้าง
ก็ภูมิใจมากเลยภูมิใจ อย่างน้อยๆเราเป็นคนตาบอดเราก็ทำได้เนาะ
ครับ
ถ้าเขาเขามองไม่เห็นยังยังไม่ดีเนี่ยเขาก็จะต้องคลานคลานคลานดูก่อนว่าอะไรอยู่จุดไหนอย่างเงี้ยก็ยากหน่อยแล้วก็ช้าด้วย แล้วก็เราต้องนั่งนั่งอยู่ประกบเขาใกล้ชิดเขาตลอด
อืมอืมเราเห็นความตั้งใจของเขามากน้อยแค่ไหนครับ
โอ้ยเขาตั้งใจมากค่ะบางทีเราก็ต้องบอกเขาว่า หยุดหยุดพักบ้างเหนื่อยเนาะเขาก็ยังจะทำอยู่
อืม
ต้องฝึก ฝึกให้คนตาบอดค่ะขึ้นทอเองก่อน ขึ้นลาย
จุดเด่นของผ้าทอของชาวกะเหรี่ยงผู้พิการการมองเห็น คือลายเนตรฤทัยที่ออกแบบขึ้นเป็นพิเศษ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ไพโรจน์ วรพจน์พรชัย อาจารย์คณะศิลปกรรม และสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา
เนตรนี่คือตาฤทัยคือใจ นะครับดังนั้นเมื่อเมื่อเราคิดว่าเนตรฤทัยก็คือใช้ใจแทนตาเมื่อเรามองไม่เห็นเนี่ยการที่คนตาบอดจะทอผ้าได้ถ้าคนไม่มีจิตใจที่มุ่งมั่นไม่มีความพยายามเพียงพอ ผมว่าทอเป็นลายนี้ไม่ได้เลย นะครับเพื่อให้เกิดเป็นความยั่งยืนและมีตลาดที่กว้างขึ้นจึงมีการหัดทอผ้าลายเนตรฤทัยขึ้นมา ต่อจากนี้นะครับเราอาจจะมีการตั้งกลุ่มขึ้นมาคือกลุ่มทอผ้ากะเหรี่ยงของคนตาบอดขึ้นมาเพื่อให้เขารู้จัก เก็บ ออม นะครับและก็ใช้ให้เกิดประโยชน์
ข้อมูลจากสมาคมสหภาพคนตาบอดจังหวัดเชียงใหม่ ระบุว่าปัจจุบันประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์ในเชียงใหม่ มีจำนวนผู้พิการด้านต่างๆประมาณ สามพัน คน ในจำนวนนี้เป็นผู้มีความบกพร่องทางการมองเห็นที่สมาคมเข้าไปช่วยเหลือ สามร้อย คน และเตรียมต่อยอดลายเนตรฤทัยเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆจากฝีมือผู้พิการเพื่อเป็นอาชีพที่ยั่งยืน เป้าหมายไม่ได้มุ่งหวังเพียงการเพิ่มรายได้ แต่ยังหวังให้ผู้พิการเกิดความภาคภูมิใจและใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข พยุงศักดิ์ศรีวิชัย ไทย พี บี เอส รายงาน
ประโยคที่ว่าใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุขการตีความของคนทั่วไปกับผู้ที่บกพร่องทางการมองเห็นอาจจะแตกต่างกันไปนะครับคนที่เป็นบุคคลทั่วไปอาจจะมองว่ากลุ่มผู้พิการเนี่ยอาจจะมีความน่าสงสารต้องเข้าไปช่วยเหลือนะครับ